อัสสลามุอะลัยกุมเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกับพี่แอนแถมแล้วกับช่องแม่แอนกับข้าวลำนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กด subscribe ดูเมนูอาหารเหนือต่างๆตัวนะเจ้าวันนี้อะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาทำยำแหนมตุ้มจิ๋วทุกคนคือเพจของพี่แอนเองทำอาหารเหนือฮาลาลนะคะ ขายส่งทั่วประเทศเนาะตัวนี้สามารถทานสดก็ได้ทานสุกก็ดีนะคะกินกับผักสดๆอะไรก็ได้ที่ขี้หนู กระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมไทยนะแม่นะ มันจะหอมมากนะคะ ปกติทั่วไปเขาจะเอาไปซอย แต่เราจะไม่ซอยนะคะ เราจะโขลกพริกแล้วก็กระเทียมรวมกันไปเลยนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยนะเจ้ามีมะนาวนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะเจ้าผักยำแล้ว
หอมนะคะ แล้วก็ มะเขือนะเจ้า ส่วนท็อปปิ้งท็อปปิ้งนะคะ ทุกคนทุกคนก็ใส่เห็ดเพิ่มเติมไปก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้เอาแบบแหนมเน้นๆเลยก็ได้นะคะ อันนี้พี่แอนจะใส่เป็นเห็ดหูหนูลวกนะเจ้าลูกค้า
เครื่องหลักๆมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะก่อนอื่นนะเจ้าปกติถ้าลูกค้าไม่ชอบเผ็ดก็เอาพริกขี้หนูเนี่ยไปซอยได้นะเจ้าแต่ส่วนตัวพี่แอนก็คือพี่แอนชอบที่จะเอาโขลกพริกแล้วก็กระเทียมมันความกระเทียมความพริกมันจะหอมซาบซ่านเข้าไปในน้ำยำเลยนะจะขออนุญาตโขลกพริกกับกระเทียมนะเจ้าพี่แอนจะใส่สักประมาณ อ่าสิบเม็ดนะเจ้าสิบเม็ด เผ็ดไม่เผ็ดแล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็กระเทียมก็ใส่สักหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้ขณะที่ทำคลิปอยู่ฝนตกนะเจ้าเสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่จะพยายามพูดให้ดังนะเจ้าอ่ะลูกค้าก็โขลกนะเจ้าโขลกพริกกับกระเทียมอ่าโอเคนะคะ ทุกคนก็โขลกพริกกับกระเทียมให้มันแบบพอหยาบ อ่าจากนั้นลูกทุกคนก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมเข้าไปในโถยำของเราได้เลยนะคะ อ่าจากนั้นนะคะน้ำยำเบสิกนะคะแม่แม่น่าจะทำเป็นเนาะใส่มะนาวนะคะสักลูกนึงวันนี้พี่แอนจะทำยำแหนมสามสิบลูกแกะแหนมให้ดูด้วยนะคะจะแกะแหนมเพื่อพอตัวนะเจ้า
หนึ่งอันนี้หนึ่งลูกพี่แอนผ่าสี่ชิ้นนะเจ้าพี่แอนจะใส่ประมาณหนึ่งลูกเพราะว่าแหนมของเราเปรี้ยวอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
สี่ชิ้นจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ประมาณนะเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอ่ะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะเจ้าปึ๊บนะเจ้าจากนั้นก็ใส่น้ำปลา ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะน่าจะได้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะเจ้าลูกค้าใส่เข้าไปเลยและก็ทำ คนให้มันเข้ากันเลย อ่าโอ้โห ที่รัก กลิ่นน้ำยำมันหอมคือใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดแหนมให้ลูกค้าไม่ต้องไปแกะหนังยางนะเจ้าที่รักไม่ต้องไปแกะหนังยางตัวเนี้ยจะอี ตัดจุกปึ๊บนะคะ บีบใส่จานเลยบีบใส่ภาชนะได้เลยนะคะบีบใส่ภาชนะแบบนี้ โอ้โห น่าทานมากอ่ะลืมบอกว่าถ้าใครไม่สะดวกที่ จะเอาไปเวฟนะคะ หรือว่าชอบทานแหนมสดคือทานได้นะคะ บางคนทานสด บางคนทานสุกไม่ซีเรียส ทานได้หมดนะเจ้า พี่แอนก็ชอบทานเอาไปเวฟ พี่แอนก็เอาไปเวฟก่อนนะเจ้า อ่ะตัดแบบนี้ได้เลยนะเจ้า จะมีพริกทุกตุ้มทุกเม็ดแบบนี้นะคะใช่นะคะ นี่ ได้นะคะ หรือจะเอาไปเวฟ เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟแล้วก็เอามายำนะคะ เวลาเวฟนะคะ มันจะมีการคายน้ำลูกค้า เอาน้ำออก เหลือไว้นิดหน่อย นะคะ ใส่ลงไปในน้ำยำของเราได้เลย สามสิบลูกนะคะ ได้เยอะมาก โอ้โห ยำแหนมตุ้มจิ๋วเจ้านะเจ้า แล้วเราก็ใส่เครื่องต่างๆตามชอบนะคะ ผัก ขึ้นช่ายต้นหอมนะคะ มะเขือเทศใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่เข้าไป นะเจ้า ใส่เห็ดนะคะ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าอะไรลวกใส่เข้าไปเพิ่มอรรถรสนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนสำคัญคือต้องมีหอมแดง นะคะ ขิงซอย ขิงซอยต้องมีนะจ๊ะ ถั่วลิสงนะคะ ใส่คลุกเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วย หอมแดงพี่แอนชอบใส่หอมแดงเยอะๆ โอ้ย น้ำลายสอแล้วค่ะตอนนี้ อ่ะ ใส่พริกป่นเพิ่มได้ พริกพงพริกแห้งทอดนะคะ ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ผัก จัดไปแล้วแต่ชอบนะคะ ผัก
ขยับขยับกล้องให้หน่อย จริงๆอ่ะต้องใส่พริกป่นด้วยพริกป่นมันจะทำให้หอม น่าทานมาก ลองไปทำทานกันดูนะคะ
เนื้อมันจะแบบ แน่นๆหนึบๆแล้วมีพริกนะคะ มีพริกทุกตุ้มทุกเม็ด กินกับขิงกับผักเข้ากันมาก
อร่อยจริง
ทำแล้วรับรองเบรกไม่อยู่
ลองไปทำทานกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กด subscribe ดูเมนูต่างๆ อาหารเหนือต่างๆ ได้นะคะพี่แอนจะลงอัปเดตเรื่อยๆนะเจ้า
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ลาไปก่อนนะเจ้า อัสสลามุอะลัยกุมเจ้า สวัสดีเจ้า